คุณสองคนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างไม่พูดกัน ต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วใจของเขารักคุณไหม ใจของเขายังคิดถึง ใจของเขายังรู้สึกดีกับคุณไหม วันนี้เรามาล้วงใจของเขาดูว่าเขายังรักคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่พูดกัน แล้วในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ ในใจของเขายังรักคุณไหม วันนี้เรามุมพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอม ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่พูดกัน ในใจของเขายังรักคุณไหม คิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมห้าใบนะ ภายในใจเขาคิดยังไงกับคุณ คนอีโก้คนนี้มีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบต่อกัน แล้วในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เขามีความลังเลนะ คนคนนี้ เขามีความลังเลมากมาย คนคนนี้สองจิตสองใจ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขามีความลังเลตอนนี้ เวลานี้ใต้สำรับชาวธาตุลม แต่ณเวลานี้เขารู้สึกดีนะ คนคนนี้ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Nine of Cups เขารู้สึกดีนะ คนคนนี้ ณ เวลานี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Three of Wands เขาคิดมาก เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาทบทวนต่างๆนานา คนคนนี้ เกี่ยวกับคุณที่มีประเด็นต่อกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดมากมาย เวลานี้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับคุณ คนคนนี้ Ten of Cups คุณมีความสุขมากมายกับครอบครัวที่ผ่านมา คุณอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่น สิบถ้วยกรกฎพิจิกมีน มีความสุขอย่างมากมาย ที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ก่อนที่จะมีประเด็นต่อกัน ก่อนที่ต่างคนต่างอยู่ เขาได้เดินจากคุณไป เขาได้หันหลังคุณไปคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Six of Swords เขาเดินจากคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ เวลานี้เขาคิดมาก เขาคิดถึงคุณด้วย เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคนคนนี้ เขาจะทำยังไงต่อไป คนที่มีแต่ความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบ แต่ในใจลึกๆของเขายังคิดถึงคุณนะ เขายังคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ บางครั้งคนนี้ก็มีความลังเลเหมือนกัน คนคนนี้มีความลังเลมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนคนนี้ เขาก็มีใจรักคุณอยู่คนคนนี้ จากการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน จากการที่มีแต่ความนิ่ง จากการที่ต่างคนต่างอยู่ เขาจะตัดสินใจไปหาคุณ เขาจะตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุน ตุลกุม Two of Swords The Chariot เขาจะมีเกณฑ์เดินทางไปหาคุณจริงๆด้วยคนคนนี้ เขาจะไปขอโทษคุณ จากการที่มีประเด็นต่อกัน จากการที่มีความนิ่ง จากการที่มีความเงียบต่อกัน จากการที่มีแต่อีโก้ต่อกัน เขาจะไปง้อคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากจะไปหาคุณมากๆ คนคนนี้ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาต้องไป ง้อคุณ ต้องไปขอโทษคุณ คนคนนี้ The Chariot คนคนนี้เขาจะไปง้อคุณนะ